ผมก็ต้องมองเห็นหนึ่ง หางตาเห็นไหมเวลาจะลาก control ก็ต้องใช้ภาพชัดหางตากำหนดทิศทางอย่างเงี้ย เนี่ยมันถึงจะลากได้มือถึงจะนิ่งแต่ก่อนกว่าจะรู้ก็เป็นไงครับผิดถูก อย่างแรกผมก็เข้าใจว่าวิธีการเนี่ยของมันเนี่ยเป็นยังไง นะ ปุ๊บเปลี่ยนน้ำหนัก เนี่ยอย่างนี้นะครับผมเข้าใจวิธีการมาแล้วว่ามันใช้ส่วนไหนทำงาน นี่นะฮะ ปึ๊บ อะไรพวกอย่างนี้นะฮะเป็นน้ำหนักได้ทุกน้ำหนักนะฮะที่ผมอยากจะ control ลากอิสระได้ทั้งซ้ายทั้งขวาผมรู้แล้วว่ามันคือการใช้ภาพชัดหางตา ผมก็เลยเอาตัวนี้ที่ผมรู้เนี่ยวิธีการที่มันทำได้แบบนี้มาย่อให้นักเรียนลงไม่ได้ว่าให้นักเรียนไปทำให้มันนานอีก ก็คือหนึ่งก็ต้องเขียนรูปใหญ่ๆสองก็เอาวัตถุอะไรมองใช่ไหมครับ เนี่ยเหมือนมองแบบนี้ ต้องฝึกไปให้มันชินนะครับใหญ่ๆแบบชิ้นนั้นนะฮะเต็มกระดานเลยอย่างนี้ยังเล็กอยู่ หลังจากนั้นก็การ control ลากมือให้นิ่งได้เนี่ยมันต้องเห็นตัวนี้ตามองนี่ก็จริงแต่ต้องเห็นแบบชัดเจนไม่งั้นมือสั่นแน่นอน นะ ผมไม่ต้องซ้อมบ่อยเลยผมมาถึงผมทำงานได้เลย ใช่ไหมฮะมันเป็นในเรื่องของการจับอารมณ์นะปึ๊บ เนี่ย ลากได้นะครับ ไม่ใช่ความชำนาญละมันคือภาพชัดหางตาที่โฟกัส ใช้ทำอะไรบ้างภาพชัดหางตาใช้ทำในเรื่องหนึ่ง control เส้น ให้คมให้นิ่งสองก็คือใช้ควบคุมแสงเงาของงาน ใช่ไหมฮะก็คือเราเวลาเราทำงานเรามองแบบนี้วัตถุเทียบวัตถุอย่างเงี้ย ก็ต้องหางตามองเห็นด้วย เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าอันนี้ดำอันนี้สูงๆต่ำๆไม่เท่ากันเวลาวาดภาพมันต้องเห็นหมดทั้งกระดานอยู่ตลอดเวลา หาโครงสร้างสีด้วยนะครับหาพื้นผิวด้วยก็ล้วนแล้วแต่ใช้ภาพชัดหางตาเหมือนกับการโยนเหรียญให้แม่นยำ ทีนี้วิธีฝึก ของเราก็คือถ้าเป็นงานจิตรกรรมเนี่ย ผมมองว่ามันมีเครื่องมือจิตรกรรมมีแค่หนึ่งการ control ชำนาญเนี่ยมีแค่เส้น เส้นคือโครงสร้างเส้นไม่ใช่อุปกรณ์ใช่ไหมเส้นคือฟอร์มโครงสร้างรอบนอกที่มันทำได้อยู่3ลักษณะ อันหนึ่งก็คือ ถ้าผมแยกเป็น main ใหญ่ๆก่อนก็คือจะมี2แบบรูปลักษณ์และความรู้สึก รูปลักษณ์ก็คือความสมบูรณ์ทางด้านเส้นเส้นมีอยู่2แบบในทางด้านรูปลักษณ์ก็คือ1เส้นเท่ากัน2เส้นน้ำหนักเข้มไปอ่อน ทางด้านความรู้สึกก็คือยกสองรูปแบบนี้มาทำให้เกิดพื้นผิวอย่างเช่นขนสิงโตใช้เส้นน้ำหนัก มาเรียงตัวกันให้เกิดเป็นความรู้สึกนุ่ม นี่ฮะเมื่อเราสักเส้นตรงเส้นคมได้แล้วสิ่งต่อไปก็ต้องสักให้รู้สึก นุ่มให้รู้สึกเคลื่อนไหวให้รู้สึกแข็งแรงอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถอดความเข้าใจผ่านนี่แหละ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าทุกอย่างโดนตัดขอบเหมือนหล่อปูนปลาสเตอร์หมดเลย เนี่ยในจิตรกรรมมีแค่เส้นเองเส้นมีแค่2แบบยกมาใช้ผ่านความรู้สึกที่เราเข้าใจใช่ไหมครับจากประสบการณ์ อันที่2คือ plane plane คือพื้นที่กว้าง นี่นะ พื้นที่กว้างๆในหน้ากระดาษต่างๆที่มันสร้างได้อยู่2ลักษณะก็คือระบายให้เท่ากันทั้งเพนเห็นไหม ให้เท่ากันจะเป็นสีอ่อนสีเข้มสีแก่สีแดงอะไรเงี้ย ทำไงก็ได้ให้มันเท่ากัน ทั้งพื้นที่ แบบที่2ก็คือทำให้มีน้ำหนัก เข้มไปอ่อน นะฮะ ทำไงก็ได้ให้มันทุกสีครับมันเกิดเป็นน้ำหนักเข้มไปอ่อน หลังจากนั้นก็ หมดแล้วมันมีแค่นี้นะครับส่วนอันที่3คือที่ว่าง ที่ว่างมันพูดถึงเรื่องราวของมันพูดถึงสถานการณ์บ้าง พูดถึงการเคลื่อนไหวบ้าง พูดถึงจังหวะและลีลาส่วนใหญ่มันจะบอกถึงการเคลื่อนไหวได้ดีถ้าเป็นที่ว่าง อย่างเช่น เขาผ่า background นะเขาจะผ่าไปตรงที่อยากให้มันกระดิก ผ่า background ริ้วลมอย่างเงี้ยเวลาเขาผ่าอย่างเงี้ย มังกรที่มันมีริ้วลมปุ๊บ แบบนี้ถ้าผมเขียนวัตถุแบบนี้ อุ้ยเนี่ยมันหล่นพื้นนะเนี่ย มันก็เลยจะหักง่าย ผมเขียนวัตถุแบบนี้ เหมือนกันแต่ถ้าผมเพิ่มที่ว่างเข้าไปแบบนี้ วัตถุนี้มันจะดูเคลื่อนไหวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นที่ว่างเนี่ยมันใช้ในเรื่องของการ ความเคลื่อนไหวบ้างแล้วก็วัตถุวาวนะครับเพราะฉะนั้นที่ว่างเป็นงาน หลายคนปล่อยที่ว่างมันทำให้ไม่มีพื้นผิวนะครับต้องให้ที่ว่างเนี่ยเข้าใจว่ามันคืองานด้วยคือวัตถุวาวคือการเคลื่อนไหว แล้วก็ จะใช้มันได้ก็ต้องกำหนดทิศทางอันที่3ที่ว่างอันที่4คือความสามารถของอุปกรณ์นั้นๆ แยกเป็นเฉพาะทางเช่นพู่กันเกยองดินสอเครื่องสักความสามารถของอุปกรณ์นั้นๆที่ขีดเขียนกันใช่ไหมครับตอบโจทย์ออกมาเป็นได้มากสุดคือขีดข่วนดอท นี่แหละที่เรามันหมดแล้วเครื่องมือจิตรกรรมมีแค่นี้ ใช่ไหมครับขีดข่วนดอทอย่างเช่น ดินสอก็ขีดข่วนดอทได้นะฮะ เครื่องสักก็ได้ไม่ได้แต่เครื่องสักทำงานแบบดอท อะไรอย่างเงี้ยคือความสามารถมันตอบโจทย์มากสุดก็คือขีดข่วนดอท ก็ค้นหาว่ามันทำท่าไหนได้บ้างเช่นหน้าเข็มแบนอะไรพวกนี้ มันเรียกว่า texture พื้นผิว ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้สร้างความรู้สึกนะฮะอย่างเช่นเอามาสร้างพื้นผิวให้ดูผนังปูนแยกออกจากผนังกระจกเห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างนี้ก็คือที่เราทำอยู่คือค้นหาเทคนิคความสามารถของมัน เท่านี้นี่แหละหนังเทียมที่เราฝึกสักมีเท่านี้เอง แบบฝึกหัดเราไม่มีนะครับในแผ่นสเก็ตด้วยแผ่นเราไม่มีคำว่าฝึกคาบุกิไม่มีคำว่าฝึกปลาคาร์ฟ มันมีแต่คำว่าฝึกเทคนิค มันไม่มีโจทย์ให้ว่าเป็นปลาคาร์ฟเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตีโจทย์ตัวนี้ไงตีโจทย์ไปทางด้านเทคนิคใช่ไหมครับหลังจากนั้นส่วนรูปทรงเนี่ยผมจะเอามาแทรกให้เราไม่เหมือนกันอยู่ตลอด เราจะได้ศึกษาแบบหลายอย่างเช่นเทคนิคแสงเงาในงาน 3D ในงานพื้นผิวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันจะได้มีขยับต่อยอดถ้าแบบฝึกหัดเหมือนกันทั้งสถาบันทั้งสตูเนี่ย ทั้งแก๊งตายหมด ได้แค่ปลาคาร์ฟออกไปสู้ในตลาดแต่ถ้าผมทำคุณเคนทำเสือบ้าง คุณนุ่นทำทีดีบ้างคุณ ท็อปทำ วัตถุวาวบ้างแต่หัวข้อคือแสงเงา เราจะได้ trick ออกไปใช้มากมายหลากหลายใช่ไหมครับผมก็เลยว่าเราเนี่ย Dream Art แบบฝึกหัดเราควรไม่เหมือนกัน ทุกเทคนิค เพราะว่าแต่ละเทคนิคมันก็จะมี detail ในเรื่องของการทำการ make และ trick เข้าไปแทรกอยู่ตลอด แต่คนที่เรียนตัวต่อตัวก็จะยาก เพราะว่าคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเขาได้ศึกษากับเรา ส่วนเราได้ค้นคว้าไงครับ <laughs> ใช่ไหมถือว่าเราได้ค้นหานะครับสุดท้ายก็ต้องฝึกเอา